มาเพาะผักกาด เพาะผักกาดยามหนาว เพาะในถุงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกวางตุ้งฮ่องเต้ นี่ก็จะเป็นบีทรูทนะคะ หมากบีทรูทอันนี้นะ วิธีเพาะของเฮาก็บ่ยากนะคะ เอาเมล็ดพันธุ์ไปแช่ไว้ในน้ำหนึ่งคืน จากนั้นก็เอามาบ่มไว้ให้เขาแตกรากนะคะ
นี่
พอรากเขาแตกแล้วก็บัดนี้ก็เอามาหว่านไว้ในถุงหรือในกระถางภาชนะที่เราเตรียมไว้
ทับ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 
หว่านแล้วก็เอาดินทับลงไปแล้วก็เอาน้ำรดนะคะ แล้วก็บัดทีนี้ก็ เสร็จนะคะ
นะคะ ฉีดน้ำปลาใส่เลยนะคะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ
เอาพลาสติกคลุมไว้เพื่อทำความอบอุ่นนะคะ ให้เขาอุ่นจะได้งอกเร็วๆ ที่นี่ผ่านไปหกวันนะคะ มาดูความงอกของเขานะคะ มาเบิ่งความงอกของเขา ตรงนี้จะเป็นบีทรูทนะคะ บีทรูทเนาะ งอกออกมานิดนึงนะคะ ยังยังบ่ทันได้เยอะปานใดอันนี้นะเขาจะงอกช้าจักหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นกวางตุ้งฮ่องเต้เนี่ยออกดีดีกวางตุ้งฮ่องเต้ออกหลายเลย ออกเร็วพร้อม กระถางต่อมาก็จะเป็นกะหล่ำหัวแหลมอันนี้นะ กะหล่ำอันนี้นะออกดีคือกัน มีสามกระถางเลย ต่อมาตัวนี้ก็จะเป็นโคราบิ โคราบินี่กระถางเดียว กำลังงอกคือกัน ต่อมาก็จะเป็นสลัดสองกระถาง สลัดใบหยิกกับหัวสลัดนะคะ สลัดหัว กระถางสุดท้ายนี่จะเป็น เรดิตนะคะ บักเรดิต ออกงอกดีคือกัน ขอขอบคุณทุกท่าน ที่รับชมจนจบ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ